ต่อ ถ้ากดฝืนต่อเลยเองเตเฮียบอกว่าทีนี้เคไหลมาประทัดสวยงามดอกนี้ โอ้โหสิบมาไม่ถึงปลาบูสิบมาถึงเปลี่ยนเป็นวายแถวสามดอกนี้จะได้เล่นหรือเปล่าได้เล่นกบอบอบแน่นอนหนึ่งพีโอเคกบดอกนี้แพงกบดอกนี้แพงนะ เฮียบอกเลยว่ากบดอกนี้แพงกุสกุสกุสบอกเลยว่าหน่วงอย่าไปฝืนต่อทุกคนได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ไหล เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ของเรานั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สาม ไว้ด้วยละกันทุกคน ก็วันนี้อยู่กับทุน สองพัน บาทจัดไปก่อนสนุกกันช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวับ V สาม มา เมื่อวานเพิ่งบอกเทคนิคไปทุกคน มีใครเคยมีใครเอาไปใช้หรือยังเฮียเพิ่งบอกเทคนิคไปก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับสำหรับเทคนิคนั้นนั้นนั้นนะทุกคนมาวันนี้ อยู่ทุน สองพัน บาทเหมือนเดิม เหมือนเดิมซื้อห้าร้อยเหมือนเดิมครับเราเล่นห้าร้อยเหมือนเดิมหน่วงซะ หน่วงอย่างนี้มีรางไม่ค่อยดี ไป let's go เราก็ต้องจิกยำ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 อาสวยงาม เราก็จะย้ำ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 อีกหนึ่งทีเอออย่างนั้นแหละ มันต้องอย่างนี้อย่างที่เฮียบอกเฮียบอกเลย กดไปกดไปเออ เฮียจะเล่นแค่สิบสองคูณสิบสองว่าสิบสองคูณสิบสี่พอนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบ ถือว่าโอเคนะสิบสองคูณสิบสี่สิบสองคูณสิบสอง เราก็ไม่ได้เอาอะไรเยอะขนาดนั้นก็อย่างที่เฮียบอกไปถ้าเกิดเราเอาเยอะเกินเปะมันจะไม่ค่อยจ่ายในวันต่อไปไม่ใช่วันต่อไปอ่ะ หลายๆวันเลยแหละทุกคนมันจะไม่ค่อยจ่ายนั่นแหละ อ่ะ ดอกแรกจ่ายถือว่าเปิดได้ดี อืม เอถ้าสามกินฉับไปก่อน มาไหมไม่มา ปั๊บ อืม โอเคจ่ายเจเปลี่ยนเป็นโอ้เปลี่ยนสิบไม่สวยเท่าไหร่จ่ายประทัดมาก่อนสิบแถวแรกมาไหมพ่อ ไม่มาจ่ายคิวรอสิบแถวแรกจะวายนะทุกคนไม่ได้ ไม่ได้หา อืมหัวสิงโตจ่ายแล้วเมื่อวานก็จ่ายหัวสิงโตวันนี้ก็จ่ายหัวสิงโตเอ วายมาวายมันสวยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่เออไหลเคไปประทัดแถวสามสิบไปก่อนละกันประทัดชิงฉับแถวสองไม่มีไม่มีไม่เป็นไรฮะ ไม่มีไม่เป็นไร ไหลไปเมกะไปหยุดอยู่ที่รางวัลกับสี่ร้อยสามสิบสี่บาท ถือว่าแปะช่วงนี้จ่ายดีไหมถือว่าจ่ายดีโอเคใช้ได้อยู่นะทุกคน เออ อืมเจ โอเอเลยไปแล้วว่ะ ปาทาร์เปลี่ยนเป็น J ไปอืมเปลี่ยนเป็น A เฉยไม่สวย วายมาโอเคปาทาร์ปาทาร์ไม่มาว่ะปาทาร์ ไม่เปลี่ยนเป็นปาทาร์ อึ๊บโอเคไม่จ่ายหมุนท้ายตามสไตล์ค่าย พี จี จัดมาเงินรางวัลรวมเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาท ถือว่าโอเคนะ ถ้าเกิดแปะมันไม่งองแงแบบ เราก็ไม่ได้เอามันเยอะขนาดนั้นทุกคนเฮียบอกไว้เลยถ้าเกิด วันไหนแปะมันไม่งองแงไม่ต้องไปเอามันเยอะนะแบบพอพอ เล่นพอพอแบบว่ามีแบบเออกำไรสักหนึ่งเท่าตัว หรืออะไรประมาณนี้ก็ออกได้ละ ถ้าเกิดอยู่ต่ออยู่ต่อบางทีบางที บางทีแปะมันอ่อยเหยื่อนะทุกคนแบบว่าจ่ายจ่ายจ่ายเรื่อยๆจ่ายเรื่อยๆแล้วหลังๆมาคือแบบ เต็มอ่ะคือแบบเตรียมตัวโดนอย่าบอกแค่นี้เลยอย่าไปอยู่นานนะกับแปะนะมันเริ่มแดกกูแล้วเนี่ย โอเค ไปต่อย้ำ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  เบรกเออ ข้างล่างนี่แหละ ไปไปไปโอเคสวยแง่ อื้ออื้ออื้อนี่ไงเป็นไงเฮียบอกแล้วมันจะ slow motion มันจะ slow motion โอเคสวยสิบสองคูณสิบสี่วันนี้จะเล่นแต่สิบสองคูณสิบสี่หรือเปล่าถ้ากดได้ตลอดนะทุกคนนะ ถ้ากดได้ตลอดก็สิบสองคูณสิบสี่เรื่อยๆอึ๊บดอกแรกไม่จ่ายสวยแล้ว ลางไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วดอกแรกไม่ค่อยจ่ายนะทุกคน อ่า เค เจ ประทัดเต็มระบบซองแดงมาไหมซองแดงลงไปที่ เอ้าเคมา โอ้โหลุ้นอะไรวะนะ ปลาทัดมาก่อน เปลี่ยนเป็นปลามันขั้นเกิน มาขั้นมาถ่วงความเจริญเกิน โอ้ไม่จ่ายแล้วว่ะตานี้ไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่วะแปะนอนมาละไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วนะเคแถวแรกไม่มีซักตัว เอ๊บ อืมรอบนี้ไม่ค่อยจ่ายเอาละทุกคน แปะเริ่มจะเล่นลิ้นกับเราอีกแล้ว อ่าฮะรอบนี้มันให้เราขาดทุนว่ะ มาละ ลางไม่ค่อยจะดีแล้วทุกคน เฮียบอกเลยว่าลางไม่ค่อยจะดีละ ลางไม่ค่อยจะดีแล้ว เคลียร์ก่อน เคลียร์ bet ก่อน เมื่อกี้ เมื่อกี้เฮียหมุนเคลียร์ bet ก่อน อืม รู้สึกว่า ร่างไม่ค่อยจะดีแล้วทุกคน เอาว่ะ <coughs> ได้สู้กับแปะแล้วว่ะวันนี้เฮียว่าเฮียได้ซัดกับมันอีกยาวแน่เลยว่ะ จะได้เติมเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าจะไม้สุดท้ายแบบเมื่อวานบึ้มบ้ามซัมเบ้แบบเมื่อวาน โอเคไปต่อ โอเคไปต่อ เอ้ยได้อยู่ อีกสักสองทีได้เวลาแปะอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคสวย ไป โอเคสิบสองคูณสิบหกไป let's go ดอกนี้แหละ let's go ดอกนี้แหละทุกคน อึ๊บ โอเคสวยสิบปลาบูแถวแรกปะล่ะอืมถ้าปลาบูแถวแรกก็วายสวยเลยนะ เจมาประทัดแถวสองรออยู่อย่างนั้นสวยๆมาเพื่อน ลงมาต่อไหมไม่ลงมาต่อดอกนี้สุดยอดสุดยอดพระรามแปดพระรามเก้าพระรามสิบพระรามสิบเอ็ดพระรามสิบสองพระรามสิบสามไม่มีพูดไปเรื่อยเฉย ไหลไปมี กับไหลไปเพื่อนจัดไปอยู่อยู่ที่รางวัลก็โตระดับซูเปอร์เก้าร้อยสิบสองบาทโอเคถือว่าใช้ได้ อืมแต่ต่อไปมันจะจ่ายเราหรือเปล่าอยู่แค่นั้นเลยนะดอกนะมันโดนไปหนักอยู่ J แถวสองลงมาอืมไม่ซองแดงมาก่อน J K J ไป รอ K ปลาบูแถวแรกสิบไม่สักที ว่าทาร์ดมา อืม เริ่มเจ็บแปะแปะเริ่มเจ็บมันเริ่มไม่โอ้โหซองแดงดอกนี้แน่นๆไปคิวโอคิวเลยคิวเลยป้ายทุกคน คิวเลยป้ายฮะ คิวเลยป้ายคิวไม่จอดอยู่ที่ป้ายจัดไปรางมันก็ตัวสามร้อยยี่สิบบาท คิวเลยป้ายชื่อ อึ๊บโอ้โหกบอบอบว่ะ เจมา เค วายอย่างนี้สวยดอกนี้แน่นอยู่ อืมบาทัดไม่ลงที่เละไม่ลงแถวแรก บาทัดทำไมไม่ลงแถวแรก แต่ดอกนี้แน่นอยู่จัดไปรางวัลก็ตัวสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทอีกสักหน่อยได้ไหมเพื่อน น่าจะไม่จ่ายแล้วทนหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายจ่ายอยู่อ่ะเฮ้ยปาทัดมาไหมพ่ออู้ปาทัดมาฉีกฉับรออยู่อืม ฉีกฉับไม่มาตามนัดอ่ะ ฉีกฉับไม่มาตามนัดจัดไปสองร้อยห้าสิบหกบาททุกคน จะเป็นสองร้อยห้าสิบหก โอ้โหขออีกหกบาทจำได้ขอกำไรพันเดียวพอ ยี่ขอกำไรพันเดียวก็พอ หมุนนอกก่อนเผื่อได้ <laughs> ไม่น่าจะได้ ซื้อเองเลยแล้วกันทุกคน ไปดิ ไปดิ let's go ดิ ไปดิ let's go ดิทุกคน let's go ไป โอ้ยคันตาว่ะ ไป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 โอเคสวยงามเพื่อนไปต่อ ข้างล่างไปต่อ โอ้หน่วงข้างล่างหน่วงข้างล่างหน่วงที่ผ่านแล้วทุกคน หน่วงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าหน่วงแต่คงต้องขอลองสิบสองพอ หน่วงอย่างนี้สิบสองพออย่าไปฝืนนะทุกคนถ้าเกิดมันหน่วงอย่าไปฝืนเฮียบอกไว้ก่อนว่ามันถ้ามันหน่วงอย่าไปกดฝืนต่อ ถ้ากดฝืนต่อเลยเองเตเฮียบอกไว้ที่นี้เคไหลมาประทัดสวยงามดอกนี้ โอ้โหสิบมาไม่ถึงปลาบูสิบมาถึงเปลี่ยนเป็นควายแถวสามดอกนี้จะได้เล่นหรือเปล่าได้เล่นกบอบแน่นอนหนึ่งพีโอเคกบดอกนี้แพงกบดอกนี้แพงฮะเฮียบอกเลยว่ากบดอกนี้แพงกุสกุสกุส บอกเลยว่าหน่วงอย่าไปฝืนต่อทุกคนได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ลายนี้หยุดอยู่ที่รางวัลก็โตระดับซุปเปอร์หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทเอ้ยมันต้องอย่างนั้นสิพี่ได้ เจ เต็มระบบมาดอกนี้ แล้วก็เมื่อ ยังเหลือก็เก้าหมุน แปะนอนปะล่ะยังไม่ได้นอนเลยนะวันเนี้ย นอนโชว์มาหน่อยไหมล่ะโอ้เจรอประทัดอยู่แถวแรกมาไหมพ่ออืม อืมไม่น่าจะจ่ายเหมือนจะไม่จ่ายแล้ว มาหน่อยไหมพ่อ <laughs> แปะนอนอะรออยู่ เคปะ ซองแดงปะล่ะอูคิวอะสิบแถวแรกซองแดงแถวอืมซองแดงแถวสามแตกในไม่ scatter J แถวสองอู้ได้หมดเลย J มาไหมซองแดงโอ้ซองแดงมาไม่ถึง ไอเว scatter โอ้โห scatter ขวางทางความเจริญรุ่งเรืองความรวยของกูไอเวนี่ อือ J มาเปลี่ยนสวยๆเป็นโอ้โหกบไม่สวยเท่าไหร่ จัดไปดอกนี้ที่เงินรางวัลรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาททุกคน กับไรพันแปดพอเฮียไม่ไปต่อแล้วเฮียไม่ไปต่อแล้วทุกคนอย่าเอาไปเยอะเฮียบอกเลยว่าอย่าไปเอามันเยอะเราค่อยๆเก็บค่อยๆเกี่ยวไปวันละนิดวันละน้อยทุกคน โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวางที่เกมcaishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาให้ช่องเฮียหมีพาวับ วี สาม ด้วยกันทุกคนที่สำคัญใครสนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยเลยสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น